สวัสดีทุกๆคน วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อากาศดีแล้ว อากาศดีแล้วโป๊ดหวังว่า พรุ่งนี้หิมะจะไม่มาตามข่าวนะ หิมะจะมาเสาร์อาทิตย์นี้นะ ข่าวบอกว่าอย่างนั้น เป็นหิมะส่งท้ายนะคะ ก็คาดว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ อากาศก็เลยดีแบบนี้ โป๊ดพาดูหน่อตัวดอกไม้ที่โผล่ขึ้นมาในสวนบ้านโบสเล็กน้อย แล้วก็มีดอก snowdrop ด้วยนะคะ ออกมาเต็มเลย เดี๋ยวโป๊ดพาดูนะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มีดอกดอกโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ มาลุ้นๆกัน โป๊ดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะออกก่อนอะไรนะ เพราะว่าที่เห็นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น daffodil นะ daffodil บ้านโบสก็มีอยู่เล็กน้อย สีเหลืองสีขาวนะคะ ปกติอ่ะเขาก็ไม่ได้ออกให้เห็นเยอะๆ ออกเห็นดอกสองดอกแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีทิวลิปนะคะ เต็มเลย แต่เขาจะออกให้ดูแค่ไหนไม่รู้ เพราะว่าต้องมีลุ้นกันทุกปีนะคะ เงาโบดบังอีก พอผ่านฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นฤดูร้อนก็จะมีตัวต้นไม้ที่มีดอกฤดูร้อนเขาก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ให้สภาพแบบนี้แต่รอดูโป๊ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ จะมีความเขียวความดอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้นิดหน่อย ตรงนี้นิดหน่อยเห็นไหม ตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงเนี้ยมีทิวลิปด้วยนะ แต่เขาจะขึ้นมาให้เห็นหรือเปล่า ไว้ลุ้นกันนะคะ ส่วนหน้าบ้านโบนี่โป๊กวาดใบไม้ออกไปบ้างแล้วนะคะ ใบไม้ท่วมเต็มไปหมดเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอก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 หมดเลย ไปดูตัว snowdrop กันดีกว่า snowdrop นะคะ นี่ เขาออกไม่นาน เดี๋ยวเขาก็ร่วงโรยรานะ เงาพวกก็บังอีก นี่นะคะ สวยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโบทหมุนไปให้ดูที่เงาไม่บังนะ นี่ด้านนี้ ด้านนี้เห็นกว่า เพราะว่าเงาไม่บังนี่นะคะ สวยเลยใช่ไหม เขาไม่จะไม่ไม่ตั้งขึ้นนะดอกอะดอกมันจะห้อยแบบเนี้ย นี่ตรงนี้เยอะเลย สวย ชอบ นี่ ไม่ได้ปลูกนะ เขาขึ้นมาเองนะ มันอาจจะมีของมันอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวโบทจะดมดูมันหอมไหมนะ กลิ่นอ่อนๆเหมือนกันนะ หอมดีอะตรงนี้ก็มีนิดหน่อย นี่โปเจอเจ้าต้นนี้ดอกขึ้นมาหนึ่งดอกนะคะ หายากนะ จำชื่อไม่แม่นนะอะไรคอรัสคอคัดคัสคออะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละนะ เดี๋ยวโปพาไปดูตรงต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านป้าโอ๊ตนะคะ ต้นนั้นต้นนั้นนะ เนี่ย เพราะว่าปกติโปจะเจอเจ้าต้นดอกสีกระจุ่มกระจิ๋มเนี่ยตรงนั้นน่ะ ดอกสองดอกนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาขึ้นหรือยังนะ ยังไม่มีนะ ปกติโปจะเห็นอยู่แถวๆเนี้ย เอาไว้ถ้าเจอแล้วจะพามาดูนะคะ ตรงนี้ก็มีหน่อโผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ พุ่มหน้าบ้าน นี่ มีหน่อหน่อโผล่ขึ้นมา เรามารอลุ้นกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรให้เห็น เอ้ย มีดอกสีม่วง เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น นี่ สวยเนาะ มีอยู่ดอกเดียว เดี๋ยวไว้รออากาศร้อนขึ้นก่อน จะเห็นอีกเยอะเลย มีหน่อโผล่มาแล้ว นิดนึง นิดนึง นี่ไง นิดเดียวนี่ สนามบ้านโบตอนนี้ก็ยังมีใบไม้แห้งๆนะ เดี๋ยวเอาไว้รอรออากาศดีๆ จะเห็นดอกสีม่วงๆเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วจะพาดูนะ นี่สโนว์ดรอปน้อยอยู่ประตูหน้าบ้านพอดีเลย นิดนึง นิดนึง ดูต้นนี้ดิ ตัดไปแล้วอ่ะ เขางอกกลับมาเว้ย สองอันเลยอ่ะ มีในกระถางเล็กน้อยนะคะ พดคิดจะเปลี่ยนกระถางหน้าบ้าน แต่จะยังไง ยังไม่รู้ คิดดูก่อน ดูข้างหน้ามีหน่อ มีหน่อด้วย ก็ตัดต้นออกไปแล้วตรงนี้นะคะ เตียนเตียนพวกเนี้ยเดี๋ยวจะมีต้นไม้งอกกลับขึ้นมาหมดนะคะ นี่หน่อหนอหนอหนอขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เริ่มมียอดอ่อนๆ ตรงนี้เป็นเดลิลลี่นะทุกคนที่สวยๆนั่นแหละคือตรงนี้ นี่ก็คือสภาพสวนแห้งๆของโอ๊ตฤดูหนาวนะ เดี๋ยวเอาไว้รอฤดูร้อนมาดูกันอีกที มีดอกไม้ มีสีเขียว มีสีเหลือง สีแดงนะทุกคน แล้วก็บ้านน้อยของมิสเตอร์นะคะ ก็เป็นความสุขอีกสิ่งหนึ่งนะ ของคนอยู่บ้านนะ <laughs> ดูต้นมงต้นไม้ ดูดอกไม้ในสวนทำสวนเล็กๆน้อยๆนะ แต่โบทำได้ไม่เยอะแล้ว เพราะว่าอาการภูมิแพ้ของโบมันเป็นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำสวนก็ต้องระวัง อยากจะเปลี่ยนต้นไม้ขุดดอกไม้ เอ็มพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็ทำได้ไม่มากอะนะ เดี๋ยวปีนี้จะทำอะไรยังไงหรือเปล่า ขอดูสภาพตัวเองก่อน รอฤดูร้อนแล้วโบจะพาทุกคนดูสวนที่มีสีสันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่แวะมาดูที่ช่องของโอนะคะ มากันเรื่อยๆนะ มีเรื่องราวหลากหลายสัพเพเหระตามภาษาที่โบอยากจะคุยอยากจะเล่าให้คุณฟังนะคะ เป็นประโยชน์บ้างหรือ เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็ได้เห็นได้รู้ก็ดีใจนะ แต่ใครที่รู้แล้วหรือมีประสบการณ์อะไรที่แปลกๆ หรือใหม่ๆกว่าก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ฝากคอมเมนต์กันได้นะคะ หรืออยากจะให้ป้าโอ๊ตอะเล่าอะไรคุยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ ถ้าป้าโอ๊ตทำได้หรือไปข้างนอกแล้วทำให้คุณดูได้จะทำให้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เห็นนะคะทุกคนไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ